ไอ ซี ยู Anime สวัสดีครับ วันนี้นะครับเรามาต่อกันในส่วนของธาตุลมเลยธาตุลมประจำกล่องนะครับ Alpha Dinosaur Attack คลิปที่แล้วเราดูในส่วนของ อกลุ่มธาตุสายฟ้าไปแล้ว ซึ่ง ใน กล่องของ Alpha Dinosaur Attack นะครับ ก็จะเป็นการเล่นที่เน้นเรื่องของทีมมากขึ้น จากที่เป็น Colossal Team Battle ในกล่องก่อนหน้านี้ สอง กล่องใช่ไหมพอมาเป็นกล่องนี้ครับ ก็เข้มข้นขึ้นครับ มีการ์ด skill effect ของไดโนเสาร์บางตัวนะครับ ต้องทำงานร่วมกันกับเพื่อนๆ ที่เป็นธาตุร่วมกันอย่างสมมติกล่องนี้นะครับ เป็นทีมดีคิสก็มีธาตุสายฟ้า ลม แล้วก็พืช ซึ่ง จะมีทั้งการ์ด skill และการ์ดตัวละครนะครับ ที่แบบว่า three in one ในใบเดียวก็เดี๋ยววันนี้เรามาดูในส่วนของธาตุลมกันต่อว่า เฮ้ย ถ้าเราเล่นเฉพาะธาตุลมเดี่ยวๆ แยกมากล่องนี้ซื้อ สาม กล่องแล้วแบ่งแยกเป็นอ่าสาม deck ได้ไหม deck แต่ละธาตุลมพืชสายฟ้าอะไรเงี้ย ก็เดี๋ยวมาดูกันว่าธาตุลมมี skill อะไรบ้าง แล้วก็อันนี้นะครับหน้ากล่อง Alpha Dinosaur Attack นะครับ ก็ ไป จับจองกันได้ใครที่ยังไม่มีนะครับ ตัวละครสำหรับธาตุลมนะครับอ่าก็คือเจ้าการ์ดอ่าไดโนเสาร์นั่นแหละ ธาตุลมก็กล่องนี้ก็มีประมาณ เก้า ตัวนะ แล้วก็มี การ์ด skill มาให้อีก สาม ใบ เดี๋ยวเรามาดูกันที่ สาม ใบแรกก่อนละกัน เอาเป็นว่าเห็นหน้าตานะครับ ให้รู้ว่าเป็นตัวอะไรละกัน แล้วไปอ่านเพิ่มในตอนที่ ซื้อการ์ดมาแล้วนะครับ จะได้อ่าไม่ต้องเพ่งหุย เอฟเฟกต์อะไรมองไม่เห็นเลยอะไรเงี้ยฮะ ก็ดูหน้าตาไว้นะครับ จดจำไว้ให้ดีจำไม่ได้ให้จดนะครับ แต่จริงๆไม่ต้องก็ได้มา play tape นะครับ play คลิปดูซ้ำได้นะครับ ก็ มาเริ่มกันที่ตัวไหนก่อนดีนะ เอาตัวซ้ายก่อนดีกว่า เพราะตัวกลางแล้วก็ตัวขวานะครับ จะเป็น สองตัวที่เหมือนกันแหละ ก็คือเจ้า S ก็จะมี สองร่าง มาดูที่ตัวซ้ายก่อน ตัวซ้ายนะครับ นี่ชื่อของเขาก็คืออาคุโตะไดลอฟโฟซอรัส ซึ่งมีคำว่าอาคุโตะอยู่ข้างหน้าด้วยนะครับไดโนเสาร์ที่มีชื่ออ่า ชื่อแบบเนี้ยอาคุโตะมันจะเหมือนชื่อทีมของฝั่งตรงข้ามถูกป่ะ เอออาจจะมีอะไรพิเศษมาติดตามมาดูนะครับ ก็ ability ของการ์ดใบนี้นะครับ ตัวซ้ายสุดนะอ่า level หนึ่ง turn counter หนึ่งก็เรียกออกมาได้เลย power อยู่ที่ หนึ่งพันหนึ่งร้อย ก็ basic สุดๆ สัญลักษณ์ก็เป็นกระดาษนะครับธาตุลม ability ก็คือ team up บวก ห้าร้อย นะครับ ก็รู้กันดีอยู่แล้วแหละ ก็คือเปลี่ยนตัวเองเป็นการ์ด skill แต่เรามาดูกันว่าเขาเขียนไว้ว่าอะไร เอฟเฟกก็คือเราสามารถนะครับใช้การ์ดนี้แทน skill card ได้นะครับ power จะบวก ห้าร้อย แต่ถ้าเราแพ้การต่อสู้นะครับ เมื่อใช้เจ้าไดโนเสาร์ตัวนี้เป็น skill card เราจะต้องเสียพลังเพิ่มอีกหนึ่งหน่วยนะครับ อย่างเจ้า สายฟ้าเซตที่แล้วก็เหมือนกันก็จะมีตัวหนึ่งเหมือนกันเอฟเฟกต์เดียวกันก็คือ team up บวกห้าร้อยก็จริง แต่ว่ามันจะเสียค่า cost นะครับ เพิ่มอีกหนึ่ง point จากเดิมที่เสีย หนึ่ง ก็จะกลายเป็น สอง นะครับ ก็ ลองดูครับ เลือกดูว่าอยากใส่ใน deck ไหมเพราะว่าบวก power ห้าร้อย ใน turn แรกๆก็อาจจะได้เปรียบเปิดเกม ใครที่เล่นธาตุลมก็จะเน้นเน้นเร็วอยู่ละในการลงเร็วตีเร็วอะไรครับ ก็ถัดมาก็เป็นเจ้า S นะครับ ก็เป็นอีกหนึ่งเขาเรียกว่าหนึ่งกราฟิก ของ อ่าไดโนเสาร์ที่ชื่อว่า S นะครับ แล้วก็ไดโนเสาร์ที่มีชื่อเดียวกัน สามารถใส่ซ้ำได้สูงสุด สาม ใบนะครับ ก็แม้หน้าตาของการ์ดจะไม่เหมือนกันนะครับ แต่ว่าดูที่ชื่อเป็นหลักเนอะ อ่าเอฟเฟกมี สอง ส่วน ส่วนแรกนะครับก็คือ D k Slash ก็คือเรา Dino Slash นะครับ ไอ้เจ้าใบขวาเนี่ยร่าง Battle Mode ลงมา อ่าทับนะครับ เจ้าตัวกลางนะครับ ก็คือเอาร่าง Battle Mode มาวางทับ เจ้า S ตัวนี้ได้เลยนะครับ ถัดมาเอฟเฟกที่ สอง ก็ เขาบอกไว้ว่าเมื่อ Dino Slash นะครับ เจ้า S นะครับ อ่า ที่เป็น Special Dinosaur นะครับไดโนเสาร์นี้นะครับ จากบนมือก็คือ Dino Slash ไอ้เจ้า S นะครับ หรือ Special Dinosaur นะครับ อ่าการ์ดทุกใบในสนามนะครับ ที่เป็น Special Dinosaur นะ งงป่ะ ก็คือสมมุติว่าเราใส่ S มา สาม ใบ แล้ว แล้วทีนี้ อ่าบนมือก็มี S บนสนามก็มี S นะครับ ก็ไม่ต้องสับสนก็คือลงลงมาได้เลย แต่ว่าเอฟเฟกของเจ้า S เนี่ย มันจะเพิ่มพลังนะครับ power สองร้อย ให้กับ Special Dinosaur นะครับ บนสนามใบอื่นด้วยนะครับ ก็เรียกได้ว่า อ่าสำหรับ deck ช่วงหลังๆมาเนี่ย ก็ Special Dinosaur ก็ค่อนข้างที่จะ เป็นเป็นตัวยืนพื้นแล้วแหละสำหรับการเดินเกมนะครับ เพราะว่าสามารถลงได้เร็ว แล้วก็ มีเอฟเฟกที่เหนือเหนือเหนือชั้นกว่าไดโนเสาร์ธรรมดา แล้วก็หลังจากที่บวก สองร้อย นะครับ มันก็จะบวกอยู่แค่ใน turn นั้นนะครับ ใน turn ที่เราเล่น แล้วก็ใช้ได้แค่ turn ละครั้งเท่านั้นนะครับ เอฟเฟกนี้ก็คือ อ่าเมื่อ Dino Slash ลงมานะครับ Special Dinosaur บนสนามใบอื่นนะครับ จะบวกเพิ่ม สองร้อย นั่นเอง ก็คิดง่ายๆเลย ไม่ต้องซีเรียสว่า เฮ้ย เฮ้ย พอลงไปใช้จริงๆ มันจะยากไหมครับ ก็คือ เอาง่ายๆ บวกอ่า สองร้อย ให้กับ Special Dinosaur บนสนามใบอื่น นั่นเอง ถัดมานะครับ ตัวขวาก็เป็นร่าง Battle Mode นะครับ เจ้า S Battle Mode นะครับ ก็ หน้าตานะครับ คุ้นหน้าคุ้นตากันดี ก็มี สอง เอฟเฟกต์เหมือนเดิมนะครับ ก็คือ Wind Master นะครับไดโนเสาร์นี้นะครับ สามารถใช้ Super Skill ธาตุลมได้ทุกสัญลักษณ์ไม่ว่าจะเป็นค้อนกรรไกรกระดาษนะครับ ก็สะดวกดีแท้เลยเพราะว่าอะไร เพราะว่า การ์ดที่เรียกว่าเป็น basic อ่ะบวก หนึ่งพัน ใช่ไหมทุกคนน่าจะจำได้ มันก็จะระบุไว้ว่าใช้ได้กับไดโนเสาร์ธาตุลมบวก หนึ่งพัน ให้กับไดโนเสาร์ธาตุลมที่มีสัญลักษณ์ค้อนกรรไกรหรือกระดาษเท่านั้นอะไรเงี้ย ก็พอเป็น Special Dinosaur ร่าง Battle Mode ของเจ้า S เนี่ยนะ หรือตัวอื่นก็ตามนะครับ เรียกได้ว่าเป็น ability Effect ที่ติดตัวมาเลยแหละ basic สุดๆ สามารถใช้ได้ทุกสัญลักษณ์ก็ อ่า power บวก หนึ่งพัน ไปนั่นแหละ ทุกคนติด deck ไว้อยู่แล้ว เชื่อได้เลยว่า ไม่พลาดที่จะใส่ deck อยู่แล้ว ถัดมาเอฟเฟกที่สองนะครับ ก็คือ Royal ตราบเท่าที่การ์ดตัวละครนะครับ ของเราหงายหน้า ไดโนเสาร์นี้ power จากเดิมที่เป็น หนึ่งพันห้าร้อย นะครับ ก็จะเด้งเป็น หนึ่งพันเจ็ดร้อย ทันที ก็ อย่าลืมใส่การ์ดตัวละครด้วย กล่องนี้ใครที่พลาดนะครับ คลิปก่อนหน้านี้มีแนะนำตัวละครใหม่ จริงๆมันมีหกใบนั่นแหละ แต่มันจะมีหน้าเดิมสามตัวแล้วก็หน้าใหม่ด้วย ทีนี้ใครที่พลาดก็ย้อนกลับไปดูได้นะครับ ก็ ลองดูกันว่า เฮ้ย การ์ดตัวละครเนี่ยให้มาเยอะขนาดนี้จะใส่ยังไงดี หรือแม้กระทั่งตัวหน้ากล่องก็เป็นการ์ดตัวละครนะครับสำหรับชุดนี้เห็นไหม เออก็จะมาเป็นทีมดีคิสนะครับ ก็ support สามตัวเลย ไม่ว่าจะเป็นเจ้างาบูปาราปาระนะครับ หรือว่าเจ้า S ก็ตาม โอเค ถัดมาที่สามใบต่อมากันบ้าง ไม่น้อยหน้าเลยนะไดโนเสาร์สำหรับธาตุลมนะครับ เอฟเฟกต์หลายคนอาจจะบอก เฮ้ย มันจริงๆมันก็เหมือนกันนะไอ้ธาตุ อ่าแต่ละธาตุเนี่ย เอฟเฟกต์พื้นฐาน แต่มันก็จะมีจุดเด่นอย่างไดโนเสาร์ตัวหลักๆ บางตัวหรือเลเวลสูงๆเลเวลห้าเลเวลหกอะไรเงี้ยก็จะมี skill เฉพาะธาตุแฝงอยู่นะครับ มาดูกันที่ใบซ้ายก่อนนะครับ ไล่จากซ้ายไปขวาแล้วกันเนอะ ใบซ้ายนะครับอ่าเป็นสัญลักษณ์กระดาษนะธาตุลมเลเวลสามพลังโจมตี หนึ่งพันสี่ร้อย ก็ เอฟเฟกต์ของเขาบอกไว้ว่าเรานะครับสามารถให้ไดโนเสาร์ใบอื่นนะครับโจมตีได้โดยตรง แทนการโจมตีด้วยไดโนเสาร์ตัวนี้ แม้คู่แข่งนะครับจะมีไดโนเสาร์อยู่ หลังจากโจมตีนะครับนำไดโนเสาร์ อ่าไปวางไว้บนสุดของกองการ์ดเรานะครับงงไหม เดี๋ยวเรามาไล่กันอีกรอบนะก็คือไอ้เจ้าไดโนเสาร์ตัวเนี้ยมันจะสามารถนะครับให้ไดโนเสาร์ใบอื่นบนสนามนะครับสมมุติอ่ะ เรามีเจ้า S บนสนามใช่ไหมเรานะครับให้เจ้า S นะครับร่าง Battle Mode ก็ได้อะสมมุติเป็นร่าง Battle Mode นะครับ โจมตีแทนนะครับเจ้าตัวนี้ได้เลยนะครับโจมตีโดยตรงเลยนะโดยที่ไม่ต้องสนใจนะครับว่าคู่แข่งจะมีไดโนเสาร์อยู่ในสนามถูกปะก็ตี ride โดยตรงได้เลยหนึ่งตู้ แต่หลังจากโจมตีเสร็จแล้วนะครับนำไดโนเสาร์นั้นนะครับไปวางไว้บนสุดของกองการ์ดเรานะครับไดโนเสาร์ที่โจมตีนั่นแหละก็ดีด เขากลับ ไปอยู่บนกองการ์ดเราซึ่ง อาจจะเล่นกับเนี่ยเจ้า S อย่างเงี้ยสมมุติเรามีเจ้า S แต่ยังไม่ได้พัฒนาร่างเป็น Battle Mode ถูกปะเฮ้ยมันต้องโดนโดนขยี้ตายแน่นอน เราก็ใช้อ่าเจ้าตัวซ้ายของเรานะครับ นี่ จัดการเลย Clone Effect นะครับก็คือใช้สิทธิ์ในการตี ride โดยตรงปึ้งเข้าไปหนึ่งทีนะครับแล้วก็เด้งเจ้า S ไปไว้หน้ากองเราเพื่อ หลบหลีกอะไรเงี้ยก็ลองดูนะครับเพราะว่าธาตุลมก็เน้นเรื่องการดีดเหมือนกัน จะดีดหลบหรือว่าดีดตัดเกมอะไรเงี้ยครับก็ลองดูเนอะ ถัดมากันที่ตัวกลางบ้าง นี่สัญลักษณ์กรรไกรแล้วอันนี้อยู่ที่ Turn Counter สองนะครับเรียกออกมาได้เลย Ability นะครับ Hunter Vision คู่แข่งนะครับต้องแสดงการ์ดบนมือขณะเล่นในช่วงเริ่ม turn ของเรานะครับ โดยที่เราจะต้องทิ้งการ์ดหนึ่งใบนะครับ เอฟเฟกต์เนี้ยมันจะต้องใช้ก่อนที่เราจะจั่วการ์ดนะครับ ตัวนี้ก็ถามว่าการที่คู่ต่อสู้นะครับ แสดงการ์ดบนมือขณะเล่นเนี่ย มันก็ต้องค่อนข้างมีผลแหละ มันเป็นจิตวิทยาเล็กๆอย่างหนึ่งก็คือ แบบ เฮ้ย เกรงแล้วจะใช้อะไรดี เขาก็ต้องคิดว่า เราจะต้องเตรียมการ์ดอะไรมา buff ในส่วนของเวลาเราเข้า Battle Phase อะไรเงี้ยครับ ก็ เป็นอีกหนึ่งใบที่น่าสนใจ ถ้าใครคิดว่าจะเอาไว้ แอบดูการ์ดบนมือฝ่ายตรงข้าม เพราะว่าการที่เราจะคำนวณ skill การ์ดบนมือฝ่ายตรงข้ามค่อนข้างมีผลกับการเล่นเกมนี้มากพอสมควรเลยทีเดียว ถัดมากันที่ใบขวากันบ้างนะครับ ตัวนี้เลเวลห้าเลยนะครับ เอฟเฟกนะครับอา อาคูโตะ Storm นะครับไดโนเสาร์ตัวนี้ก็มีคำว่าอาคูโตะอยู่นำหน้าเหมือนกันนะ เลเวลห้านะครับ สัญลักษณ์กระดาษ พลังโจมตี หนึ่งพันเจ็ดร้อย อ่ะ เอฟเฟกของเขาเมื่อนะครับ Dino Slash นะครับ เจ้าตัวนี้ลงมาใบขวานะ จากบนมือนะครับ เราสามารถนำการ์ดใบบนสุดของกองการ์ดเรานะครับ ทิ้ง ลงไปในกองทิ้งหรือสุสานนะครับ จะได้ไม่งงนะ บางคนเรียกอานำจากกองจั่วไปไว้ในกองทิ้งอะไรเงี้ยเอออาจจะงงก็คือเอาจากกองที่เราจั่วขึ้นมานะครับ ย้ายไปไว้ในกองทิ้งนั่นเอง แต่ว่าถ้าการ์ดนั้นนะครับ เป็นการ์ดไดโนเสาร์คู่แข่งจะเสียพลังชีวิตถึงสองหน่วย อ่า ใบนี้เข้ามาในส่วนของการกัด life ฝ่ายตรงข้ามนะครับ เอาง่ายๆเลยก็คือเมื่อเรา Dino Slash นะครับไดโนเสาร์ตัวขวาสุดนะในภาพตัวนี้ ลงบนสนามปุ๊บ เอฟเฟกต์นะครับ ที่จะเกิดก็คือ เรานะครับนำการ์ดใบบนสุดของกองการ์ดเรานะครับ ทิ้งลงไปในสุสาน หลังจากนั้นถ้าไอไอการ์ดที่เราทิ้งไปมันเป็นไดโนเสาร์นะครับ ก็ลุ้นกันดู ใครที่ใส่ไดโนเสาร์เยอะๆในกองก็โอ้สบาย กัด life ฟรีๆสองนั่นเอง แต่ว่า turn ห้าถึงจะเรียกได้ก็ ค่อนข้างที่จะแบบ อึดนิดนึง ถ้าได้มา turn แรกก็เออรอก่อนละกันอะไรเงี้ย แต่ลืมนะว่าต้อง Dino Slash จากบนมือนะครับ ใช้เอฟเฟกต์เรียกขุดจากสุสานขึ้นมาเอฟเฟกต์ไม่เกิดนะครับ อย่าลืมเช็คกันด้วยเวลาเล่น ถัดมากันที่อีกสองใบทำไมบอกว่าอีกสองใบทั้งๆที่ไดโนเสาร์มีเก้าตัวถูกปะก็คือจะมีอยู่ใบหนึ่งนะครับ เหมือนเดิมแหละ ไม่มีเอฟเฟกต์ก็คือใบซ้ายไม่มีเอฟเฟกต์ขออนุญาตเราออกนะ พลังโจมตี หนึ่งพันเจ็ดร้อย เลเวลสี่นะครับ โอเค ดูกันที่ ใบซ้ายก่อนแล้วกัน ขยับให้อีกนิดนึง ใบซ้ายเลเวลหกสัญลักษณ์คอนะครับมีชื่อว่าอาคุโตะอยู่ข้างหน้าอีกแล้วนะครับอาคุโตะอูราโนซอรัสนะครับ ก็ อ่าเอฟเฟกนะครับของเขาก็คือ เมื่อไดโนเสาร์ตัวนี้นะครับชนะการต่อสู้เราสามารถแสดงการ์ดใบบนสุดของกองการ์ดเรานะครับถ้าเป็นไดโนเสาร์นะครับ นำทิ้งนะครับลงไปในสุสานนะครับจากนั้นไดโนเสาร์ตัวนี้จะโจมตีได้อีกหนึ่งครั้งอ่ะเก๋ไหมก่อนหน้านี้ อ่าที่เพิ่งแนะนำกันไปเมื่อกี้เลยสดๆร้อนๆไอ้เจ้าเลเวลห้าเนี้ย ก็คือไดโนสแลชลงมาแล้ว เอาการ์ดใบบนสุดของกองทิ้งลงสุสานถ้าเป็นไดโนเสาร์กัด life เขาสองจุด แต่พอเป็นตัวนี้ครับตัวซ้ายนะ อ่าเมื่อเราชนะการต่อสู้นะครับ เรานะครับสามารถเปิดการ์ดใบบนสุดของเราให้ฝั่งตรงข้ามดู ถ้าเป็นไดโนเสาร์นะครับ ก็คือ ส่งลงไปในสุสานจากนั้นนะครับจะตีเบิ้ลได้อีกครั้งหนึ่งก็พลังโจมตี สองพัน ก็ตีซ้ำได้เลยนะอย่าลืมว่าก่อนหน้านี้ใครที่เล่นธาตุลมมาก่อนนะครับมันก็จะมีตัวคาโนทอรัสอะไรเงี้ยที่ตีกว่าสนามใช่ไหมตัวนี้ตีเบิ้ลได้อีกครั้งหนึ่งก็ถือได้ว่าเป็น เป็นอีก อีกรูปแบบการเล่นหนึ่งนะครับของธาตุลม ที่เข้ามาเพิ่มในส่วนของอ่าสไตล์การเล่นในส่วนของทีม ที่เป็นกล่องอัลฟานะครับ ถัดมาบ้างกันที่ตัวขวา ตัวขวาแม้จะเลเวลสามนะครับแต่ว่าเอฟเฟกก็น่าสนใจมาก เอฟเฟกนะครับ Transformation พลังโจมตีอยู่ที่ หนึ่งพันสี่ร้อย นะครับก็ไม่ขี้ริ้วขี้เหร่นะสำหรับเลเวลสาม อ่าเมื่อเริ่ม turn เรานะครับเอฟเฟกเมื่อเริ่ม turn เรา แสดงการ์ดใบบนสุดนะครับ ถ้า แสดงการ์ดใบบนสุดของกองการ์ดเรานะครับ จนกว่าจะพบไดโนเสาร์ที่มีเลเวลสี่นะครับจากนั้นพอเจอปั๊บก็ไดโนสแลชไดโนเสาร์นั้นนะครับ แล้วก็ไดโนเสาร์นี้นะครับ ที่การ์ดแสดงก่อนหน้านี้นะครับทั้งหมดจะถูกเก็บเข้า deck อ่ะเดี๋ยวจะงงกัน สมมติว่าอันนี้เป็นกองจั่ว ซูมออกมา โอเค สมมุติว่าเจ้าเนี่ยเป็นกองจั่วถูกป่ะ ปั๊บ พอเราลงเจ้าไดโนเสาร์ตัวนี้มาครับพอเริ่ม turn เรานะครับแสดงการ์ดใบบนสุดของกองการ์ดก่อนนะครับ ตึง เราจะเรานะครับจะดูว่าเฮ้ย มันใช่เลเวลสี่ไหมอันนี้เลเวลหนึ่งไม่ใช่อ่ะเอาออกไป ปุ๊บเลเวลหนึ่งเอาออกไป ปุ๊บเนี่ยครับเปิดไปเรื่อยๆนะครับจนกว่าจะพบไดโนเสาร์ที่มีเลเวลสี่ใครนะครับที่ไม่ใส่ไดโนเสาร์เลเวลสี่เข้าไปพอไปเล่นกับเจ้าตัวนี้มันก็จะไม่เจออะไรนะครับ ก็คือหลังจากนั้นนะครับ พอเจอเลเวลสี่นะครับก็ไดโนสแลชไดโนเสาร์นั้นนะครับลงสู่สนามได้เลย อ่าส่วนไอไดโนเสาร์ก่อนหน้านี้ที่เราจั่วทิ้งจั่วทิ้งจั่วทิ้งนะครับ ก็เอากลับเข้ากล่องแล้วก็สลับการนะครับ ก็ เป็นอีกหนึ่งตัวที่เอาไว้ search หาไดโนเสาร์เลเวลสี่นะครับ ถามว่าไอไดโนเสาร์เลเวลสี่ ที่ มันมีในอ่า มันมีในกองการ์ดเนี่ยในชุดเนี่ยครับ ก็มี <laughs> ใบนี้ใบเดียวนะ เออ ก็คือไอใบที่ไม่มีเอฟเฟกต์แต่ก่อนหน้านี้ หลายๆกล่องที่ผ่านมามันมีครับ ลองไปหากันดูว่าไดโนเสาร์เลเวลสี่ ไอเจ้าตัวปัญหาที่มาเล่นกับเอฟเฟกต์ตัวนี้มันคือตัวอะไร เออ เพราะว่าเอฟเฟกต์ทำออกมา support กันบางทีการที่เราได้ได้ดีดการ์ดในกล่องมาดู หรือค้นการ์ดอะไรเงี้ยเอออาจจะทำให้เราได้ดูว่า มันอาจจะเป็นอ่าเขาเรียกว่าอะไรวิธีสับการ์ดอย่างหนึ่งนะครับ ใครที่การ์ดเน่านะครับ ก็ ลองดูอันนั้นอาจจะเป็นเป็น trick แบบเขาเรียกว่าเป็นเป็นเสริมธรรมดาแหละเรื่องของการสลับกองอะไรเงี้ย แต่ว่าหลักๆก็คืออยู่ที่รูปแบบการเล่นแหละ ธาตุลมรอบนี้หลายคนอาจจะบอกเฮ้ยทำไมมาแปลก อาจจะแบบเกี่ยวกับกองการ์ดมากขึ้นอะไรเงี้ย ก็ลองดูนะครับ บางทีมันอาจจะ support ในส่วนของธาตุพืชกับสายฟ้าด้วย เพราะว่า กล่องนี้มันจะเล่นพร้อมกันและพร้อมกันแบบสามธาตุเลย ถ้าไปแยกเดี่ยวอะไรเงี้ยก็ ก็เล่นได้ไม่ไม่ได้ถือว่าแบบ ไม่ได้ถือว่าแบบเฮ้ย น่าสนใจน้อยลงไหมอะไรครับ ไม่เลย ยิ่งมีแต่จะเก่งขึ้นเก่งขึ้นนะครับพอกล่องใหม่ออกปุ๊บเก่งกว่ากล่องที่แล้วอ่าออกอีกเก่งกว่ากล่องที่แล้วอีกอะไรเงี้ย แต่มันก็จะมีสไตล์การเล่นที่แตกต่างกันอย่างกล่องต่อไปนะครับ ก็ติดตามให้ดีอีกชุดหนึ่งนะครับ ที่เป็นแรมเพจนะฮะก็ ไม่น้อยหน้าเลยทีเดียวอ่ะ นอกเรื่องไปซะยาวเลย มาดูกันที่ในส่วนของ super skill อีกสามใบธาตุลมให้ super skill มา สามใบด้วยกันนะครับ ก็ แถมไปในท้ายคลิปนี้เลยแล้วกัน จะได้ไม่ต้องไปแยกคลิปอีกนะครับ ให้วุ่นวาย โอเค เอาเป็นว่าแค่เห็นการ์ดเหมือนเดิมก็พอเนอะ ดูกันที่ใบ ซ้ายสุดก่อนแล้วกัน ซ้ายสุดของเรา super skill นะครับ Wind Slicer นะฮะ Power บวก แปดร้อย ใช้กับ ไดโนเสาร์ธาตุลมนะครับ ที่เป็นค้อนเท่านั้นนะครับ ถ้าไดโนเสาร์นะครับที่ใช้ skill นี้มีเลเวลสามหรือต่ำกว่านะครับ ก็คือ หนึ่งถึงสาม อ่ะ จะเล่นกับเจ้า S ก็ได้ให้เจ้า S เมื่อชนะการต่อสู้นะครับ เราสามารถนำไดโนเสาร์ตัวนี้นะครับ กลับขึ้นมือจากนั้นก็ Dino Slash ไดโนเสาร์ใบอื่น ที่ชื่อไม่ซ้ำนะครับ จากบนมือนะครับ ได้หนึ่งใบ ก็อย่าลืมเวลา Dino Slash ไดโนเสาร์ลงมา อย่าลืมเช็ค turn counter กันด้วยนะ ไม่ใช่แบบดีดเอาเลเวลหกลงมาใน turn แรกอะไรเงี้ยครับ ก็ มันเป็น basic พื้นฐานอยู่แล้วก็ บวก แปดร้อย แต่พอชนะปุ๊บนะครับ ก็ดีดสมมุติว่าเล่นกับเจ้า S อีกแล้ว <laughs> ใน turn แรกๆอะไรเงี้ยได้เจ้า S มาเป็นร่าง Battle Mode พันห้าร้อย อย่างเงี้ยถ้าเราดีดขึ้นไปใช่ป่ะวัตถุดิบการ์ดมันก็ขึ้นมือก็วนลงมาเล่นได้อะไรเงี้ยก็ ก็ลองไปเลือกดูนะครับ power บวกแปดร้อยก็โอเคไม่ได้ไม่ได้น้อยไป จนแบบไม่น่าพกเข้า deck อะไรเงี้ยครับถัดมาที่ใบกลางนะครับ power บวกสามร้อยแต่ เอฟเฟกก็อืม เอฟเฟกของเขาบอกไว้ว่าถ้าเราชนะการต่อสู้นี้นะครับเลือกไดโนเสาร์ใบอื่นหนึ่งใบในสนามเมื่อไดโนเสาร์นะครับโจมตีครั้งต่อไปใน turn นี้ สามารถโจมตีคู่แข่งได้โดยตรงแม้ว่าคู่แข่งจะมีไดโนเสาร์อยู่ก็ตามก็คือหลักๆเลยนะครับก็คือถ้าเราชนะเอาสมมุติเราสวมการ์ดนี้ให้กับอ่ะสวม super skill นะครับให้กับไดโนเสาร์เขาไม่ได้ระบุธาตุเนอะสมมุติใส่ให้กับเจ้าตัวนี้ ปุ๊บพลังโจมตีจาก สองพัน เป็น สามร้อย ก็เป็น สองพันสามร้อย ถูกป่ะแต่เอฟเฟกต์ที่ได้เพิ่มเมื่อ ชนะอ่าเมื่อชนะการต่อสู้นะครับ เลือกไดโนเสาร์ใบอื่นในสนามหนึ่งใบนะครับ จากนั้นเมื่อโจมตีครั้งต่อไปใน turn นี้ เราตีโดยตรงได้เลยนะเออ เจ๋งปะล่ะก็บวกสามร้อยก็จริงแต่เปิดโอกาสให้ไดโนเสาร์ใบอื่นในสนามเรานะครับโจมตีโดยตรงได้เลยไม่ต้องสนว่า คู่แข่งจะมีไดโนเสาร์มาขวางอยู่สามตัวอะไรเงี้ยครับก็ตีโดยตรงได้เลยก็ เห็นไหมไดโนเสาร์ก่อนหน้านี้ที่ที่เรารีวิวมานะครับก็ แปดเก้าตัว ก็จะมีเอฟเฟกต์บางตัว ที่ support ในเรื่องของการตีโดยตรงได้เลย โดยที่ไม่ต้องมาตีเบิ้ลอะไรเงี้ยเสียเวลา ตัวลูกกระจอกที่ลงมาใน turn แรกๆก็จะมีอยู่แล้วแหละก็ ตีโดยตรงได้เลยนะครับก็ใครที่เน้นตีเร็วเคลมเร็วนะครับ เจาะ life ฝ่ายตรงข้ามให้หมดเร็วก่อนนั่นก็ถือว่าเป็นเป็นเรื่องเป็นเรื่องที่สำคัญอยู่แล้วเนอะกัด life ฝ่ายตรงข้ามให้ทัน ผมว่าอยากให้ไปเจอกับธาตุดินเหมือนกันนะเนี่ยเพราะว่า ก็น่าจะน่าจะ ถ้าธาตุดินนะครับแช่แช่นานไปอะไรเงี้ยก็อาจจะไม่ทันพวกตี life โดยตรง อ่ะถัดมากันที่ใบขวากันบ้างนะครับ ใบขวานะครับ Mega Whirlwind นะครับ Power จะบวกสองร้อยหรือสี่ร้อยเรามาดูกันว่ามันจะบวกยังไงนะครับไดโนเสาร์นะครับที่ใช้ skill การ์ดนี้นะครับ ก็ต้องเป็นธาตุลมเท่านั้นไม่ได้ระบุสัญลักษณ์มาเนอะ ก็ไดโนเสาร์ที่ใช้ skill การ์ดนี้ power จะบวกสองร้อยแต่ถ้าเราสวมให้กับ Special Dinosaur นะครับ power จะกลายเป็นสี่ร้อยและถ้าชนะการต่อสู้นะครับคู่แข่งจะต้องทิ้งการ์ดเพิ่มหนึ่งใบด้วยอ่า หลักๆง่ายๆเลยก็บวกสองร้อยให้กับไดโนเสาร์ทุกตัวธาตุลมที่ใช้การ์ดนี้แต่ถ้าเราใช้กับ Special Dinosaur นะครับ พลังจากสองร้อยก็เป็นสี่ร้อยอ่ะสมมุติใส่ให้เจ้า S ร่าง Battle Mode จาก หนึ่งพันห้าร้อย ก็ เป็น หนึ่งพันห้าร้อย ก็จะเป็น หนึ่งพันเก้าร้อย แล้วเจ้า S เนี่ยถ้ามีการ์ด S เวอร์ชันล่าสุดอ่ะเออที่ ร่าง Battle Mode ถ้ามันมีการ์ด ตัวละครนะครับหงายอยู่บนสนามจาก power พันห้าร้อย ก็เป็น พันเจ็ดร้อย แล้ว กลายเป็นว่า เฮ้ย power บวกเพิ่มอีกเยอะเลย ก็น่าสนใจแถมนะครับ อ่า ชนะการต่อสู้นะครับ คู่แข่งยังต้องทิ้งการ์ดหนึ่งใบด้วยตัดเกมไปเลย ถ้าบนมือเขามีแต่ skill card เขาก็ต้องทิ้ง skill card ไปนั่นเองนะครับ ก็ โอเค เจ๋งมากๆเลย ก็สำหรับธาตุลมนะครับ กล่อง Alpha Dinosaur ก็จะมีประมาณนี้แหละ ก็ใครที่เล่นธาตุลมก็ อย่าลืมนะครับ ไปลองจัด deck กันดูได้ แล้วก็วันนี้ขอบคุณทุกคนมาก ๆ เลยที่ติดตามนะครับ แวะเข้าไปทักทายที่แฟนเพจ Thai Dinosaur King อันนั้นเป็น Official ของ kidz and kitz นะครับ หรือจะแวะมาพูดคุยหรือ inbox มาคุยกันได้นะครับ ที่ ICU Anime ฝากไลค์แชร์คลิปด้วยนะครับ ก็แวะเข้ามาทักทายในกล่องคอมเมนต์กันได้ วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ
ขอบคุณทุกคนที่ติดตามนะครับ อย่าลืมกด Subscribe กันไว้ด้วยล่ะ จะได้ไม่พลาดทุกคลิป และอีกหนึ่งช่องทางนะครับ Facebook ครับ search ได้เลยหาคำว่า ไอ ซี ยู Anime เข้าไปทักทาย say hi กันบ้างนะครับ สวัสดีครับ